ประธานเนี่ยนะครับ ทางออกอยู่ตรงไหน 1. ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ หรือ 2. ค้าน การทำหน้าที่ขึ้นไปนั่งเป็นประธานในที่ประชุม หรือค้านขึ้นนั่งบัลลังก์นะครับท่านผู้ชมก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับอยากให้ส่งข้อความเข้ามาเยอะๆนะครับวันนี้เราอยากจะแจกเสื้อสัก2ตัวนะครับก็ขอหลักร้อยขึ้นไปก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้จะไม่มีประเด็นนี้แล้วนะฮะเราจะไปประเด็นใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอยากจะแสดงความคิดเห็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องวันนี้เท่านั้นนะครับเอาล่ะเราพักกันครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ไม่เป็นกลางนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกลางนี่ไม่น่าจะออกเสียงหรือลงเสียง
จริงๆก็ไม่เหมาะสมนะครับ ถึงแม้ว่าในกฎหมายอาจจะไม่ได้ระบุว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ก็คือในแง่ของประธานเนี่ยจริงๆน่าจะให้รองประธานหรือว่าคนอื่นทำหน้าที่แทน
ดูเหตุผลแล้วมันก็ฟังไม่ขึ้นอ่ะเราเป็นประธานแล้วใช่ป่ะมันก็ไม่สมควรอ่ะ
ในแง่ภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์คิดว่าน่าจะแรงอะเพราะว่าจริงๆเขาก็น่าจะให้ข้อมูลหรือว่า ประท้วงอย่างอื่นอย่าถึงขั้นกับ walk out อะฮะน่าจะให้การประชุมดำเนินต่อไปได้ครับ
ที่ผ่านมามันก็อย่างนี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติของพรรคฝ่ายค้านเหมือนกัน
มันสมควรนะตามที่ลุงคิดนะสมควรเหมือนกันนะที่บอกเอาอ่ะ
ผมคิดว่ามันไม่น่าสมควรครับเป็นผู้ใหญ่กันแล้วครับมันมีวิธีประท้วงอะไรกันอื่นที่ น่าจะดีกว่านั้นแต่ไม่ใช่แบบว่าพอคุณไม่พอใจใครคุณก็เดินจากที่ประชุมไปมันทำตัวเหมือนเด็กน้อยอะครับไม่ใช่เด็กๆกันแล้วก็แบบว่าพูดคุยกันดีกว่าอย่ามาอ้างว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าพวกคุณก็หาเรื่องที่จะไหนๆก็บอกกันแล้วว่าอยากจะปองดองกันปัญหาแค่นี้มันคุยกันได้ครับอย่า walk out เลยครับอายเด็กมัน
เข้าสู่ช่วงที่2ครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้วันอังคารที่2นะครับวันอังคารที่2เมษายน 2556 ก็เป็นเดือนที่จะมีวันหยุดยาวมากนะครับหลายช่วงเลยนะครับเดี๋ยวปลายสัปดาห์นี้ก็จะลองวิกเอนด์แล้วเพราะว่าช่วงของวันจักรีนะครับหลังจากนั้นไปก็ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับปีใหม่เมืองนะครับช่วง 12 13 14 15 16 17เนี่ยสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็ช่วงปลายๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีวันสำคัญที่อาจจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่าประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับจะใช้สิทธิ์กันแค่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้เราอยู่กับประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนควบคู่ไปกับสภาพอากาศนะครับเราถามท่านผู้ชมนะครับว่า เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นมาตราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญของทางสววันนี้รวมไปจนกระทั่งถึงกรณีการทำหน้าที่ของคุณนิคมไวยรัชพานิชนั้นเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับผ่านทาง SMS นะครับเอาล่ะตอนนี้ก่อนที่จะไป ให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะครับเราไปฟังความเห็นอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับจากคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับสสพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณนิพิฏฐ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณนิพิฏฐ์2 วันที่ผ่านมาตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยคนที่จะร่วมอภิปรายในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานี้2 วันจนถึงขณะนี้นะอภิปรายไปแล้วกี่คนนะจากทั้งหมดกี่คนฮะ
ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่นะครับแต่เพียงแต่ว่าข้อตกลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ๋อ ครับ
จะมีการอภิปรายพรุ่งนี้ไปอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
น่าจะลงมติได้ก็ประมาณ 4 ทุ่มของวันพรุ่งนี้ครับครับ
อ๋อประมาณสัก4 ทุ่มก็น่าจะจบใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 3 นะวันที่3ครับประชาธิปัตย์ประเมินหรือยังฮะจนถึงขณะนี้เนี่ยเอาทีละเรื่องก็ได้หนึ่งก็คือเรื่องเนื้อหาก่อนเดี๋ยวเรื่องคุณนิคมเดี๋ยวจะเป็นคำถามต่อไปแล้วครับเรื่องเนื้อหาเรื่องการชี้แจงอธิบายให้ประธานในที่ประชุมผ่านไปยังประชาชนทั่วไปที่รับฟังการถ่ายทอดอยู่นะครับ
ครับ ครับครับครับ
ในมุมของประชาธิปัตย์ในมุมของคุณนิพิฏฐ์คิดว่ามันเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนมองเห็นว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลทำไมประชาธิปัตย์ถึงไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้พอใจหรือยังฮะเราเท่าที่ชี้แจงมา
ผมคิดว่าถ้าประชาชนได้ติดตามนะครับติดตาม
ครับ
การอภิปรายเนี่ยนะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่าไม่มีใครไปนั่งฟัง การอภิปรายได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ
บางครั้งเราฟัง คนนี้อภิปรายนะครับมันก็ไม่ใช่ประเด็นที่เราประสงค์จะรับทราบตรงนี้ครับมันไม่ปฏิติประต่อนะครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามจะบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ครับทั้ง
ครับ อืม
3ประเด็นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวเนื่อง กับพี่น้องประชาชนเลยนะครับเป็นเรื่องของนักการเมืองโดยแท้ๆเลย
ครับ อืมอืมอืมครับ
นะครับประการสำคัญคือทั้งหมดที่มีการแก้ไขเนี่ยมันเป็นการตัดสิทธิของประชาชนซึ่งศาลได้รับรองอำนาจของประชาชนไว้
ครับ ครับ
มันไม่เคยมีข้างในแล้วครับเวลามีการแก้กฎหมายนะครับ
อืม
ที่จะไปตัดสิทธิที่ประชาชนก็มีอยู่นะครับเวลาเรามีการแก้ไขกฎหมายทุกครั้งนะครับตามประสบการณ์ของผมนี่เราจะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเพื่อเพิ่มอำนาจเพิ่มสิทธิให้กับประชาชน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้ครับเป็นการลดสิทธิของประชาชนครับ
ครับ คุณนิพิฏฐ์ทางซีกอีกฝ่ายหนึ่งที่ก็เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะรวมทั้งบรรดา
ครับ
แฟนๆคอการเมืองทั้งหลายก็อาจจะ แย้งกลับมาก็บอกว่าสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแก้ไขก็แก้เป็นรายมาตราก็2 มาตราเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนเขาอาจจะแย้งกลับมาอย่างนี้
แต่ว่าประชาชนไม่ได้เสียสิทธิ์นะครับ
คือ190ตอนนั้นก็เพียงแค่ว่าให้ไปออกกฎหมายลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มารองรับว่าอะไรที่มันจะต้องขอความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาแต่ว่ากฎห
ใช่ใช่
มายลูกเนี่ยก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นหน้าเห็นหลังเลยไม่รู้เป็นยังไง
อ๋อหลังจากเราออกเสร็จแล้วเราก็
ครับ
เราก็แพ้เลือกตั้งไงครับ
อืมอืมอืม
นะครับรัฐบาลก็ไม่ได้ออกกฎหมายลูกมานะครับการแก้สมัยประชาธิปัตย์เป็นการ
ครับ ครับทำไมรัฐบาลชุดนี้เขาสานต่อไม่ได้เหรอฮะมาตรา190ออกกฎหมายลูกมาแทนที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญนี้
รัฐบาลก็ไม่สานต่อนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ก็ไม่ได้สานต่ออะไรเลยนะครับ
อืมอืมอืมครับครับที่จริงเมื่อวานนี้ประเด็นที่ทางประชาธิปัตย์เนี่ยแสดงท่าทีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยผมได้คุยกับคุณองอาจ คล้ามไพบูลย์เห็นคุณองอาจบอกว่าเรื่องมาตรา190เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางประชาธิปัตย์เนี่ยห่วงมากแล้วก็พยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะสื่อสารไปถึงประชาชนทั่วไปให้เห็นอะไรที่มันซุกซ่อนอยู่หลังมาตรา190เนี่ยในมุมของคุณนิพิษมีอะไรจะอธิบายเพิ่มเติมมาตรา190ไหมฮะ
คือมาตรา190เดิมเลยนะครับ
ครับ
ในกรณีที่ รัฐจะไปทำข้อตกลงนะครับกับต่างประเทศนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของการค้าอะไรก็ตามนะครับที่มีนัยยะสำคัญ
ครับ อืม
นะครับ
อืม
รัฐบาลต้องมา ขอกรอบการเจรจานะครับต้องมาแถลงต่อสภาก่อนว่าเรารัฐบาลจะไปทำสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับครับ
นะครับแต่ว่าต่อไปเนี้ยไอ้ข้อตกลงที่รัฐบาลจะไปทำกับต่างประเทศมันไม่มีแล้ว
อืม
นะครับมันก็ตัดออกหมดเลยเพราะต่อไปรัฐบาลจะไปทำข้อตกลงทางการค้านะครับ
ครับ อืม
กรอบการเจรจาทั้งหลายนะครับที่มีนัยยะสำคัญทางเศรษฐกิจหรือว่ามีนัยยะสำคัญทางงบประมาณเนี่ยนะครับผูกพันงบประมาณในทำนองนี้ครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องมาขออำนาจจากสภาแล้ว
ก็ไม่ต้องมารายงานต้องไม่ต้องมาขอความเห็นชอบจากรัฐสภา
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วครับครับ
ครับเห็นคุณองอาจบอกว่าจะเหลือเฉพาะเรื่องเขตแดนอย่างเดียวเหรอฮะ
ใช่เรื่องเขตแดนอย่างเดียวครับเดิมมันมีประมาณ
อ๋องั้นอย่างอื่นจะไปเจรจาเรื่องการค้าเรื่องลงทุนเรื่องอะไรต่ออะไรทั้งหลายนี้ก็สามารถเจรจาได้เลยไม่ต้องมารายงานหรือขอความเห็นชอบจากรัฐสภา
5 อย่างนะครับ ใช่ใช่ใช่อันนี้ครับเราคิดว่า
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่ประชาธิปัตย์บอกว่าเอ๊ะมันอาจจะมีอะไรเชื่อมโยงอยู่หรือเปล่าอย่างคุณชวนนท์วันก่อนพยายามมาตั้งข้อสังเกตเอ๊ะมันจะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่อง ผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเล ในทะเลของกัมพูชากับไทยหรือเปล่าเรื่องพลังงาน
ใช่ครับใช่ครับสมมติรัฐบาลจะไปทำข้อตกลงกับ
อื ม ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านในเรื่องพลังงานนะครับ
อ๋อ ครับครับนอกเหนือจากการอภิปรายในสภาซึ่งคุณนิพิษบอกว่ามันอาจจะไม่ต่อเนื่องหรือทำให้ประชาชนทั่วไปอาจจะไม่ได้ฟังปฏิปต่อเนี่ยในแง่ของการรวบรวมประเด็นแถลงผ่านสื่อเป็นเรื่องๆไปอะไรทำนองนี้เราทำไหมฮะ
ในพื้นที่ทับซ้อน ผมคิดว่าน่าจะทำนะครับ
ครับ
เราดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะรวบรวม
อืม
ประเด็นว่าใน3ประเด็นที่
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลก็ขอแก้รัฐบาลกับวุฒิก็ขอแก้นะครับเราไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับด้วยเหตุผลอะไรเพื่อง่ายๆนะครับง่ายๆเรา
ครับ อืมอืมอืม
น่าจะทำเอกสารนะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันผมคิดว่าเรื่องสำคัญอย่างนี้น่าจะทำครับ
ครับ ครับครับดีฮะดีฮะเพราะว่าเข้าใจว่าบางประเด็นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแจกแจงออกมาเป็นข้อๆเป็นในทีละมาตราเนี่ยคนก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเอาละอันนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของประชาธิปัตย์กลับมาเรื่องของคุณนิคมไวยรัชพานิชวันนี้ประชาธิปัตย์ก็ยังมีจุดยืนเหมือนเดิมนะฮะก็คือว่าถ้าคุณนิคมทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมไม่ไปถอนชื่อออกจาก
ดีครับ
ญัตตินะที่ไป ลงชื่อในญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยสองร่างเนี่ยประชาธิปัตย์ก็จะไม่ ไม่ใช้เอกสิทธิ์ในการอภิปรายตามที่ได้ ลงชื่อไว้จะอภิปรายเฉพาะในช่วงที่คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ทำหน้าที่อันนี้จะทำให้จำนวนของประชาธิปัตย์ที่จะอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันลดลงไหมฮะหรือว่ายังไง
ครับ อ๋อไม่ลดครับคือเวลาเราแบ่งกัน
ไม่ลดนะ อ๋อ
นะครับเราแบ่งเวลากันสมมติว่าเราประชาธิปัตย์ได้มาสัก13 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ
อืม
เราก็ต้องอภิปรายทั้ง13 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนที่คุณสมศักดิ์ ทำหน้าที่เป็นประธานเนี่ยเราจะอภิปรายได้เยอะหน่อย
อืมอืม
นะครับผมว่าก็ดีนะครับจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับเพราะจำนวนเวลาจำนวนคนที่จะอภิปรายนี่ยังครบไม่ถูกตัดไปนะครับ
ครับครับเหตุผลที่คุณนิคมพยายามอธิบายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเอาละไปร่วมลงชื่อในญัตติเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองเลยมาตรา190ตัวเองก็ไม่ใช่ฝ่ายบริหารมาตรา237ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมือง
ครับครับ
นะฮะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคุณนิคมบอกว่าผมอายุปูนนี้แล้วผมรู้ว่าควรจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยอันนี้ทางประชาธิปัตย์ไม่พยายามเข้าใจหรือว่าฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นฮะ
เอาประเด็นหลังก่อนนะครับคือที่เราไม่เข้าใจเลยก็คือคนอายุปูนนี้แล้วไม่ควรจะทำสิ่งเหล่านี้ครับ
ครับ คือต้อง
นะครับ
ระวังตั้งแต่ต้นใช่ไหมฮะ
คือ ใช่คือถ้าเป็นสวที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งมานะครับอายุ36
ครับ
37 ปีและเป็นสวครั้งแรกเนี่ยมันก็พออภัยกันได้นะครับแต่ว่าท่านอายุปูนนี้แล้วและประการสำคัญคือท่านเนี่ยเป็นประธานวุฒิสภานะครับต้องมาทำหน้าที่รองประธานรัฐสภา
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ต้องนั่งกำกับต้องนั่งควบคุมการประชุมอยู่
ครับ
นะครับเมื่อท่านมีความเห็นว่าในประเด็นนี้ ท่านเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขแต่อีกซีกหนึ่งบอกว่าไม่ควรแก้ไข
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ท่านก็ไม่ควรนั่งทำหน้าที่เป็นคนกลาง
ก็ก่อนหน้านี้คุณนิพิษอย่างเช่นอาจารย์ประสบสุขบุญเดชหรือว่าคนที่เป็นประธานวุฒิคนอื่นๆเนี่ยเคยมีลักษณะอย่างนี้ไหมฮะ
เราไปเช็คมาหมดแล้วนะครับไม่เคยมีประธานวุฒิสภาคนไหน
อ๋อ
นะครับหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรคนไหนนะครับยื่นขอแก้ไขกฎหมายเลย
ครับ
ไม่เคยมีครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครับครับแต่ว่าคุณนิคมเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตัวเองจะทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็มีการเสนอทางออกด้วยบอกว่า
ครับ
ถ้ายังติดค้างคาใจก็ไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ
คุณนิพิษคิดว่าประชาธิปัตย์จะไปยื่นไหมฮะหรือว่ายังไงฮะเรื่องนี้
ผมส่วนตัวผมเองผมคิดผมจะไม่ยื่นนะครับส่วนสมาชิกท่านอื่นก็จะไปยื่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ผมคิดว่าที่เราคุยกันในขณะนี้เป็นเรื่องของจริยธรรมหรือความเหมาะสมการควรหรือไม่ควร
อ๋อ ครับ อืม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 
นะครับส่วนข้อกฎหมายนี่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าคนที่เป็นประธานวุฒิสภานะครับ
ครับ
ควรจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง
คือการเป็นประธานในที่ประชุมเนี่ย มันต้องรักษาภาพของความเป็นกลางใช่ไหมฮะ
ควรหรือไม่ควรใช่ครับใช่
ครับครับครับ
คือนักการเมืองอยู่ด้วยความไว้วางใจของประชาชน
อืมอืมครับ
นะครับบางครั้งเนี่ยเราทำไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลยแต่คนก็ไม่ไว้วางใจแล้วนะครับมันก็ไม่ควรเป็นนักการเมืองแล้วแล้วคุณนิคมก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับ อืมอืม
ท่านเป็นคนกลางต้องควบคุมกำกับการประชุมนะครับแล้วก็ไปมีความเห็นไปยื่นขอแก้ไขกฎหมายที่สำคัญอย่างนี้ครับคือประเด็นที่เราถกเถียงกันอยู่เนี่ยนะครับมันเป็นการถกเถียงกัน
ครับ ครับ อืม
ค่อนข้างจะ จะรุนแรงพอสมควรในสังคมนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอื่นๆซึ่งเรามีความเห็นเป็นเอกฉันท์กันทางรัฐสภานะครับและท่านไปยื่นด้วยผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับแต่ประเด็นนี้ประเด็นหลักของความขัดแย้งในประเทศนะครับซึ่งท่านก็เลือกที่จะยืนอีกฝั่งหนึ่งและไปทำหน้าที่เป็นคนกลางอย่างนี้ครับที่เรารับไม่ได้ครับผม
ครับ ครับ ครับครับเอาละชัดเจนนะคุณนิพิษฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคุณนิพิษครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ฮะคุณนิพิษอินทรสมบัติก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาแจกแจงนะครับว่าในส่วนจุดยืนของประชาธิปัตย์ที่มองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดีหรือแม้แต่การทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมของ
สวัสดีครับ
คุณนิคมไวยรัชพานิชก็ดีเนี่ยก็จะชัดเจนนะครับต่อเนื่องจากที่คุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะครับพูดไว้เมื่อวานนี้นะครับนี่ก็คือความเห็นสองฝากฝั่งนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่มีอะไรร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะไม่หยิบยกมาเป็นประเด็นแล้วนะครับท่านผู้ชมอยากจะวิพากษ์วิจารณ์190มันดีไม่ดียังไงนะครับมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนไหม237มันดีหรือเปล่าตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเห็นด้วยไหมนะครับหรือแม้แต่การทำหน้าที่ของคุณนิคมไวยรัชพานิชหรือเรื่องที่คุณสมชายแสวงการไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 68 รัฐธรรมนูญเนี่ยท่านเห็นเหมาะสมหรือไม่ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ เริ่มจากคุณชอช้างครับคุณชอฉะเชิงเทราครับคุณชอครับสวัสดีครับ คุณชอครับ คุณชอครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับตกลงวันนี้วันที่2แล้วเรื่องการอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา คุณชอเนี่ยสนใจเรื่องอะไรมากกว่ากันระหว่างเนื้อหาที่จะแก้ไขกับเรื่องการทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมของคุณประสบ ของคุณนิคมหรือเรื่องที่สวเนี่ยจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ มีคำวินิจฉัยตามมาตรา 68 นะฮะ
ผมสนใจเรื่องเดียวครับ
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องประธานวุฒินะครับ
อ๋อเรื่องประธานวุฒิคุณนิคมไวยพานิช
เขาเป็นสสไอสวจังหวัดผมด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ต้องลงโทษแล้วครับ
ครับจะให้ลงโทษยังไงอ่ะ
สมัยหน้าลงผมก็ไม่ลงให้ไง
อ๋อเหรอฮะสมัยหน้าท่านอาจจะไม่ลงก็ได้